สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เราจะพามาชมตัว รถสเกล 1:24 นะครับ ตัวนี้เป็น Jeep Gladiator นะครับ Rubicon นะครับ ขนาด 1:24 ก็เล็กๆ เล่นได้ทุกที่นะครับ เล่นในบ้านก็ได้ หรือว่าเอาออกไปเล่น outdoor ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นรถพร้อมเล่นที่มาพร้อมกับ วิทยุ รีโมทบังคับเลยนะครับ ก็ของ Axial เนี่ยทำมา หลายรุ่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น รุ่นก่อนล่าสุดนะครับ รุ่นล่าสุดก็คือจะเป็นตัวนี้ครับบองโก้เดี๋ยวไว้จะรีวิววันอื่นนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตัว จี๊ปที่เป็นกระบะนะครับ4ประตูนะแล้วมีกระบะตรงท้ายด้วยนะครับ มี option มาด้วยนะครับ พร้อมเล่นนะครับก็ถือว่า เล่นได้ ทุกที่นะครับ เป็นระบบลิงก์นะครับ มีรีโมทมาให้แบตเตอรี่มาให้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในบรรดา1:24เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัว body อ่อนที่ยาวที่สุดนะครับ อันนี้ ยาว224นะครับ224กว้าง100มิลก็10เซนนะครับ กว้าง แล้วก็สูง111นะครับ wheelbase 153.7 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในมันเนี่ยมันมี ระบบอะไรเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวผมจะพามาโชว์ตัวก่อนหนึ่งรอบนะครับ ตาม ปกตินะอันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับ เป็นเดดโบนะครับ ยางก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ยางจะใหญ่กว่ารุ่น Jeep Gladiator นะครับ อันนี้ก็เป็น body อ่อนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวันนี้มาเจาะลึกเรื่องตัว สีน้ำเงินนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพามาชม ใกล้ๆนะครับว่า มันจะสวยยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า รายละเอียดของตัวรถ1:24เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวโชว์ตัวก่อนนะครับหนึ่งรอบ นี่เป็น body อ่อนนะครับ มีภายในด้วยนะครับ มีคนขับ แล้วก็กระจกก็เป็นคล้ายๆเป็นกระจกติดฟิล์มนะครับ มีตัว รองล้อนะครับเวลาตกหลุมทรายนะครับแล้วก็มีเต็นท์นะครับด้านบน แต่ว่าไม่มีเต็นท์ข้างในนะครับเปิดไม่ได้นะครับนี่เขาทำหลอกไว้นะครับ แล้วก็มีตัว นี่ไฟ หลังนะครับ เป็นตัว Jeep Rubicon นะครับ แบบตัวกระบะนะครับเป็น Gladiator นะฮะ
Years until they disappeared. It is only restored for the first time this century. Later commercial expeditions opened more
สีน้ำเงินนะครับทำสีมาจากโรงงานเป็น body อ่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาจะดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงอันนี้ก็คือความยาวนะความยาวของ body นะครับ224นะครับ224มิลนะครับความกว้างนะครับก็คือ100นะครับนี่จากนี้ถึงนี่นะครับ100มิลหรือ10เซนนะครับความสูงนะครับก็111เซนนะครับ จากพื้นถึงหลังคานะครับ แล้วก็ wheelbase นะครับก็คือฐานล้อนะครับก็คือเผื่อใครจะไปหา body แข็งหรือแบบ body อื่นมานะครับก็คือนี้ 153.7 นะครับตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับช่วงนี้ 53.7 นะครับ น้ำหนักนะครับ2689นะครับ 2,689 กรัมนะครับ ก็ ไม่เยอะนะครับยกได้สบายนะครับแล้วก็เล่นได้ทุกที่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ข้างในมันเป็นยังไงเอาเดี๋ยวข้างนอกกันดีกว่า ข้างนอกก็จะเป็นตัวล้อ นี่ ล้อนี่ก็จะเป็น ล้อพลาสติกนะไว้ติดกาวมานะครับสำหรับยางเนี่ยยางไม่มีฟองน้ำนะครับเป็นยางยี่ห้อนิโตะนะครับนิโตะขนาด 1.0 นะครับ ความเส้นผ่าศูนย์กลางของมันก็คือ515นะครับกว้าง18มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง515เอ้ย51.5 ครับ 51.5 นะครับกว้าง18มิลนะครับ ก็ไม่มีฟองน้ำนะครับ ข้างในของมันก็จะมี รอบๆก็จะมีตัวรอง ล้อเวลาติดลมนะครับก็จะมีแม่แรงนะครับแม่แรงอยู่ด้านใน แล้วก็เป็นถังน้ำมันสำรอง3ถังนะครับ แล้วก็อันนี้ เวลาเปิดปุ๊บมันก็จะมีบานพับอยู่ข้างหลังนะครับใช้ติด กับตัว body ด้วยตัว ตีนตุ๊กแกนะครับตรงนี้นี่ตีนตุ๊กแก เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เปิดบานพับปั๊บมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะ มี speed มาให้นะครับ speed มาให้ servo แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 2 เซลล์นะครับ 7.4 โวลต์นะครับ 350 มิลลิแอมป์นะครับเมื่อกี้ผมลองชาร์จดูแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ชาร์จมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองมาเล่นดูนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับก็เป็นแบบ3ลิงก์นะครับ ไปข้างหน้า4ลิงก์4ลิงก์3ลิงก์3ลิงก์ servo อยู่ด้านบนนะครับ แล้ว ก็เป็นระบบโชคอัพนะครับ ก็ เด้งได้ดีนะ ด้านในก็มีภายในนะครับมีหุ่นคนนี่ให้ชมดู แล้วก็มีไฟนี้จะฝังอยู่ตรง กันชนหน้านะครับ มีแต่ไฟหน้านะครับไฟหลังไม่มีนะครับ อาจจะซื้อมาใส่เองได้นะครับ แล้วก็ลิงก์ข้างล่างก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ ก็ เพลาเนี่ยจะเป็นแบบเป็นตัวเป็นเกลียวนะครับตัวเพลาหน้าเพลาหลังเนี่ย เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวคานเนี่ยมันจะมีเฟืองแบบเป็นเฟืองแบบตัวหนอนนะครับทั้งข้างหน้าหน้าหลังเลยเป็นโลหะนะครับแล้ว พวกชุดเลี้ยวข้างในเนี่ยก็เป็นโลหะนะครับเป็นชุดเลี้ยวแต่ว่าตัวคานหน้ากับคานหลังเนี่ยเป็นพลาสติกครึ่งรูปนะครับ ก็แข็งแรงนะครับเขาก็ทำมาให้เหมาะกับน้ำหนักรถนะครับ มีสองสีนะครับก็มีสีนำ้เงิน กับสีทรายครับ เดี๋ยวให้ดูสีทราย นี่สำหรับตัวที่เป็นสีทรายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นสีทรายทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับเผื่อว่า ใครไม่ชอบน้ำเงินก็ไปชอบสีทรายแทนนะครับ มีมาสองสีนะครับรุ่นนี้ที่เขาทำออกมาเนี่ย ก็ทำมาแค่สองสีนำ้เงินกับทรายนะครับ ก็อันนี้ก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ มีรีโมทมาให้ด้วย รีโมทก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับใส่ถ่าน 2A นะครับ4ก้อนนะฮะอันนี้ใส่ถ่านสนามมาแล้วเขามีถ่านมาให้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้แกะนะครับ ตัว คู่มือเนี่ยก็มีอยู่ในนี้ คู่มือ แล้วก็มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ นี่ มีสติ๊กเกอร์ Axial นะครับ แล้วก็คู่มือ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เวลา วิ่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับก็คือตัว แบตเตอรี่เนี่ยจะมี สายไฟ2เส้นนะครับอันนี้เขาก็รัดมาให้อย่างดีเลยนะ มีสายไฟ2เส้น เส้นนี้นะครับตัวใหญ่เนี่ยอันนี้เป็น2เซลล์นะครับอันนี้ไว้เสียบกับตัว เครื่องชาร์จเป็น USB นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัว ขั้วเล็กนะครับเราก็เอาไว้เสียบกับตัว speed นะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบนะอันนี้เราก็จะเปิด รีโมทก่อนนะครับ รีโมทก็เปิดฝานี้ปั๊บ แล้วก็เปิดตรงนี้เลยจึ๊กจะมีไฟนะครับ เราก็จะเสียบ เสียบเสร็จปุ๊บก็ เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ นี้ เปิด ปุ๊บเปิดปุ๊บไฟติดเลยนะครับนี่ไฟติด แล้วก็ล้อก็ขยับนิดนึงนะครับแล้วก็ หมุนรีโมทนะครับด้วย มือนี้นี่ล้อมันก็จะหมุนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะบังคับเดินหน้านะครับก็ นี่สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วก็เอานิ้วชี้นะครับ ดึงนิ้วเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็จะเกิดว่าจะ ถอยหลังนะครับก็เอานิ้วชี้ดันไว้ข้างหน้านี้นะครับ นี่มานี้ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งแบบว่ากดสุดๆนะจืดนี่ก็เร็วเหมือนกันนะ ก็ นี้เวลาปกติที่เขาบังคับกันสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับเขาจะเอามือซ้ายบังคับไกนะครับนี่แล้วก็มือขวาก็เอาไว้บังคับเลี้ยวแทนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองวิ่งดูนะครับว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ซ้ายดีกว่า ก็เนียนนะ นี่ช้าๆ ก็ โอเคนะครับวิ่งได้แล้วก็ มีไฟเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ ติดตีนตุ๊กแกเข้าไปมันก็จะเลยกระโดดกระโดดอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวต้อง อัดแบตก่อน ชึบ จะระเบียบสายนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ สวยงามนะครับพร้อมเล่นนะครับอันนี้ราคา 7,900 บาทนะครับ มี2คันนะครับมี2สีสีละคันนะครับ ของ Axial นะครับ แล้วก็สำหรับ ชุดแต่งนะเดี๋ยวอธิบายชุดแต่งต่อ ครับสำหรับชุดแต่งของตัวนี้ก็ เราต้องหาล้อขนาด 1.0 นะครับซึ่งมีของทีมลัฟฟี่นี่นะครับทีมลัฟฟี่ ก็จะมีล้อมาให้ไม่ใช่มีล้อมาให้ก็คือมีล้อขายนะครับ ใส่สำหรับ1:24แต่ว่าแนะนำว่าล้อของ ทีมลัฟฟี่ก็ต้องใส่ยางของบูมนะครับ ถ้าจะเอาล้อทีมลัฟคือล้อเนี่ย มี2แบบที่เรามีก็คือเป็นของบูม ทีมลัฟฟี่นะครับแล้วก็ของ RC4 มี3แบบนะครับเป็นขนาดมี ทำมาสำหรับรถสเกล1:24โดยเฉพาะนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นล้อ RC4 เนี่ยก็ควรจะใส่ยาง RC4 นะครับเพราะว่าใส่ข้ามบริษัทเนี่ย มีคนเคยลองซื้อไปมันใส่ไม่ได้นะครับ มันตัวล้อ beadlock เนี่ยมันไม่หนีบมันหนีบยางไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อ RC4 ก็ต้องใช้ล้อ RC4 ซึ่งจะใช้ยาง RC4 นะครับซึ่งยาง RC4 เนี่ยจะ มีขนาดพอดีกับตัวล้อของไอ้ยางเดิมของไอ้ตัว จี๊ปตัวเนี้ยพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราซื้อล้อของบูมหรือของทีมรัฟฟี่เนี่ย แล้วก็ซื้อยางของบูมหรือทีมรัฟฟี่เนี่ยมันก็จะ ต้องเลือกยางที่เล็กนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใหญ่เนี่ยเพราะว่าล้อยางของบูมเนี่ยมันมี3ขนาดนะครับ มีใหญ่สุดก็55กว่าซึ่งใส่เนี่ยมันก็จะติดซุ้มนะครับเพราะว่าอันนี้มัน51กว่านะครับตัว อันนี้ 51.5 นะครับตัวเส้นผ่านศูนย์กลางนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใส่ใหญ่ไปเดี๋ยวก็อาจจะติดนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ประมาณของมันเนี่ยน่าจะสวยละแต่ว่าหลักๆก็คือ ล้อของบริษัทไหนก็ใส่ยางของบริษัทนั้นนะครับ ข้ามไม่ได้นะครับ นี้เป็นยางนิโตะนะครับก็ประมาณนี้นะครับของแต่งก็มีประมาณนี้ แล้ว ก็ถือว่าเล่นได้ทุกที่นะครับตัว จี๊ปนะครับนี่ servo ก็ถือว่าแรงนะครับแต่ว่าไม่กันน้ำเลยสักอย่างนะครับไม่กันน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับ เล่นได้เฉพาะ ตรงที่เล่นในโซฟาบ้างเล่นไต่พัดลมอะไรก็ไต่ได้นะครับแต่ว่าอย่าไปลงน้ำนะครับถ้าเกิดอยากจะลงน้ำเนี่ย ก็คงจะต้องหา ชุดไฟที่มันกันน้ำหรือว่าเรามาพ่นกันน้ำที่ชุดไฟนะครับแต่ว่าทางที่ดีก็อย่าดีกว่านะครับ ครับเราก็รู้จักกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว รถสเกลพร้อมเล่นขนาด1:24 จาก Axial นะครับ Axial ก็เป็นยี่ห้อเก่าแก่นะครับทำมาตั้งแต่1:10 ก็มีนะครับแรกๆก็มาเป็น1:10 นะครับแล้วก็เป็น1:6 ก็มีนะครับคันเริ่มเลยนะครับแล้วก็เป็น1:20 นะครับ ก็1:24 คันนี้ครับ1:24 ก็ พัฒนาให้คน เล่น ได้หลากหลาย ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวสำหรับตัว ผลิตภัณฑ์ของ Axial อย่างนี้พวกนี้มันก็จะมีบริษัทต่างๆ ที่ทำอะไรหรือพวกของแต่งเนี่ยออกมาเสริมนะครับหลายบริษัทมากนะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Axial เนี่ยมันก็จะมีบริษัทอื่นที่ทำ ของแต่งออกมาให้เรา ช้อปปิ้งได้เยอะแยะนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมนะครับช่องทางเราก็คือมี4ช่องทางครับมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวนี้เราที่ถ่ายนี้เราก็จะไปตัดนะครับตัดต่อแล้วก็ลงใน YouTube นะครับแล้วก็ลิงก์ใน YouTube มาแปะไว้ในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของเราเป็นภาษาไทยนะครับก็เข้าไปศึกษา เข้าไปอ่านได้นะครับก็พยายามแปลให้ครบถ้วนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับเดี๋ยวมีขึ้นตรงท้ายให้นะครับผมเอนะครับ สวัสดีครับ